สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พูดไปเรื่อยค่ะ
แพรจ้า
สิค่ะ
รู้ไหมจ้าว่าวันนี้จะเอาอะไรมาให้รีวิว
ไม่รู้เลย
ปกติอะสิอยู่บ้านสิชอบทำอะไรบ้าง
นอนกินดูหนัง
อย่างอย่างอื่นสิอย่างอื่นเช่นแบบเออ
อ๋อ
งานวงงานบ้าน
ก็ทำทุกอย่าง เก็บห้องกวาดห้องถูห้อง ซักผ้า
แล้วงานบ้านอะไรที่ชอบที่สุด
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยต้องมีสิต้องมี
<laughs> ชอบซักผ้า
แล้วแบบเวลาสิซักผ้าสิจะชอบแบบ มีวิธีเลือกน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้าเลือกแดดยังไงสถานการณ์ยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนซักผ้าด้วยซักผ้ามือ ชอบซักผ้ามือ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบมันสามารถที่จะ control แบบความสะอาดของเราได้อ่ะ แต่ว่าเคล็ดลับสำคัญเลยก็จะอยู่ที่น้ำยาปรับผ้านุ่มกับผงซักฟอกที่ใช้
เราก็เกริ่นมาขนาดนี้แล้ว
ทำไมวันนี้จะให้ทำอะไร
ไปเซเว่น
อืม ซื้อน้ำ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ๋อ คือไง
ไปเจอ shelf หนึ่งน้ำยาปรับผ้านุ่มคือเยอะมาก จนแบบเฮ้ยเซเว่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบซื้อมาให้สิลองดู
เอาจริงๆนะ คือเข้าเซเว่นอะไม่เคยสังเกตเลยนะว่าแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มแม่งต่างกันยังไง คือส่วนใหญ่แล้วอะจะแบบอ่ะชอบชอบใช้ดาวนี่ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ส่วนตัวชอบใช้ดาวนี่ก็จะหยิบแค่ดาวนี่เลย
อืม
แล้วก็ไปซื้ออย่างอื่นต่อ คือไม่ได้ไปมองว่าเอาไอ้นี่ออกใหม่ไอ้นี่ perfume ไอ้นี่แบบอย่างนี้อย่างงู้นแบบมันไม่ได้มองอ่ะ คือแบบหยิบเสร็จอะไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรารู้ว่าเราใช้อะไรประจำแบบเออแต่วันเนี้ยอาจจะได้กลิ่นใหม่ๆไปเปลี่ยนแบบใช้บ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าพี่แพรมีรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง คือน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อหนึ่งอ่ะมีหลายกลิ่นมาก มีหลายรุ่นอย่างที่สีพูดก็คือมีทั้ง perfume มาตรฐานเข้มข้น
อืมอืม อืม
วันนี้พี่จัดมาให้เลยจ้าเซตหนึ่ง
อืม
แต่ว่า
แล้วคือ อืม
พี่อ่ะเลือกมาแค่ยี่ห้อละสองกลิ่นหลักๆ ที่คิดว่าน่าจะเด่นที่สุดในในนี้แล้วล่ะ
อ่าฮะ
อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราอ่ะมาลองดมกลิ่นแต่ละตัวว่าอันไหนอะกลิ่นที่แบบกลิ่นแรกที่สัมผัสได้ว่า
อือฮึ
อันนี้คือหอม อันนี้คือชอบ แล้วก็จะมาลองซักผ้าดูว่ากลิ่นไหนที่จะติดทน
ได้
มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรา
อันนี้คือเราเททุกสูตรไว้หมดแล้ว
ใช่ ถูกต้อง เราจะมาเริ่มลูกรักในดวงใจของสีก่อนเลย
อืม
ตัวนี้จะเป็น Downy Sunlight Fresh เป็นดาวนี่กลิ่นหอม ไหนอยู่บังซี เป็นกลิ่นหอมสดชื่นยามเช้า ตัวยอดฮิต
ใช่ของเขาของดาวนี่
เรามาลองดมกลิ่นเลยดีกว่าเป็นไงบ้าง
ซองสีฟ้า
น้องเป็นสีฟ้า
ใช่อาดม
ขอดมก่อนนะจ๊ะ หอม หอมแบบดอกไม้แบบ บางๆอ่ะ
ไม่บางนะ <laughs> ดมสูตรเยอะก็ไม่บางนะ หอมเย็นๆน่ะ หอมแบบเฟสๆอ่ะ ตามที่เขาบอกนะคะ ไอตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้น
อ่ะ เรามาลองอีกตัวเลยดีกว่า
มา
ดาวนี่เหมือนกัน
ตัวที่สอง
ก็จะเป็น Downy Premium Perfume ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นพิเศษ หอมติดทนนานยิ่งกว่าน้ำหอมระดับพรีเมียมนี่ เรามาลองดมกลิ่นกันเลย
เพิ่มเสน่ห์ชวนหลงไหล น่าค้นหาทุกวัน คนตัวหน้าคนตัวด้วย
เฮ้ยกลิ่นเหมือนนมอ่ะ <laughs> รู้สึกว่า feel เหมือนกลิ่นเหมือนนม
อืม ใช่ใช่มีความนมนม
แต่รู้สึกว่าอันนี้จะเข้มข้นมันหนืดๆกว่าอันนี้
เออมีความหนืดนะ
มาค่ะ ตัวนี้ตัวที่สามเป็น Luxury Perfume น้ำหอมหรูมีระดับด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ น้ำหอมกระจายกลิ่น กลิ่น Fresh Lily นี่
เหมือนแบบเดินผ่านแล้วได้กลิ่นน้ำหอมเลยอะไรเงี้ยกระจายกลิ่น
เขาน่าจะเหมือนเน้นกลิ่นแบบดอกลิลลี่อะไรอย่างเงี้ย
หรอถ้ามันดมแล้วมันไม่ใช่ลิลลี่ล่ะ
แต่น้ำหอมแต่อะ
ดมก่อนไหมแม่เอ้า ดมไม่เผื่อเพื่อนเลยอะ
หอมหอมเออเออ ก็กลิ่นลิลลี่ดอกลิลลี่แหละ
อันนี้มันจะมีความ fruity อ่ะมีความ กลิ่นออกเปรี้ยวๆ <laughs> กลิ่นออกเปรี้ยวๆนิดนึงเอออันแต่แต่อันเนี้ยจะเป็นนมนมมากกว่าแต่มันก็คนละยี่ห้ออ่ะไปต่อไป
เปรี้ยว อ่ะ เรามาลองคอนฟอร์ตอีกตัวหนึ่ง Comfort Extra for Lux Face หอมดอกไม้ หอมละมุน สูตรเข้มข้นพิเศษ ตัวนี้เขาบอกว่าทำให้ผ้าสีสันสดใส หอมนานถึงซักครั้งหน้า ก็คือเหมือนใส่แล้วมีมาแล้วก็ยังหอมอีกอย่างเงี้ยเหรอ
อืม แต่ชอบนะ
นี่เขาบอกเป็นไอ้นี่ด้วยนะ สามดี จ้ะ หอมนุ่มสีสันสดใส
กลิ่นมันมีความแบบหอมนุ่มๆอ่ะหอมหวานๆเป็นผู้หญิงแบบหวานๆอะไรเงี้ย
อันนี้มีความรู้สึกว่าหอมเหมือนสารเคมีอ่ะ
อ่ะจบเลยที่กูบรรยายไปเมื่อกี้ <laughs> อ่ะไปต่อไปอันเนี้ยน่าใช้เล็งเล็งมาอยู่
อันนี้คือแพ็กเกจเขาดี อันนี้เป็นไฟลายผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพรีเมียมออร์แกนิก
อืม อืม
แล้วก็มีส่วนผสมของ white tea มาจากธรรมชาติ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
มีแหล่งกำเนิดมาจากยุโรป หูมาไกล มาไกลมาก
คือ น้องสี่ซองนี้ก็คือแบบโดนดันออกไปเลยจ้ะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดมกลิ่นกัน เหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มเด็ก หอมหอมแบบ หอมแป้งแป้งอ่ะ
เออกลิ่น feel เหมือน ชานิดๆ ดูแบบละมุนละมุน รู้สึกแบบ
ไหมเหมือนเด็กน้อยอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ใช่
แต่เขาเหมือนเขาเคลมมาว่าเขาเป็นพรีเมียมออร์แกนิกนะแบบกลิ่นสะอาดสะอาดหอมหอมอะไรประมาณนั้นอ่ะอืมอันเนี้ยน่าใช้
feel ให้รู้สึกแบบผ่อนคลายนิดๆอ่ะ
เราไม่มีสปอนนะคะ อ่ะมาตัวต่อไป
ตัวต่อไปก็เป็นไฟลายฟุตเซรั่มช่วยลดกลิ่นอับชื้น
อืม เหมาะกับหนูตัวนี้
Sweet Scent กลิ่นหอมยาวนานมากขึ้นถึงห้าเท่า
อืม
ห้าเท่าของเขาคืออะไรนะ
มันเหมือนอะไรนะ
อุ้ยเหมือนกินไวน์อ่ะ คนก่อนแล้วก็แบบโด
ไม่กลิ่นมันจะกระได้กระจายขึ้นมาไงกลิ่นอันนี้มันแบบมันอึกอึกอ่ะมันแบบมีความแบบ
นี่รู้สึกว่า
ตี
feel เหมือนกลิ่นเบอร์รี่
หรอ
ใช่กลิ่นออกเบอร์รี่นิดๆแบบแบบเคยแบบ
ใช่ใช่เออมันจะเป็นแบบ fruit fruit ก็เขาเคลมอยู่ว่าเป็น
ใช่
fruit serum อืม
ก็อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบ feel แบบมีเบอร์กลิ่นแบบเปรี้ยวๆผลไม้
เออใช่อ่ะต่อต่อต่อไป
ตัวต่อไปไฮยีน
ไฮยีน
ตัวนี้จะเป็น Hygiene Extra Care Sunlight Kiss กลิ่นทุ่งดามันโรสจากเยอรมัน เอ้ยจากยุโรป
อืม
ผสานแดดแรกยามเช้า แดดแรกมาอีกแล้ว
แดดแรกตลอดอะตื่นมาไม่เคยซักผ้าเช้าสักที
พลังหอมยาวนานจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
นี่
อารมณ์
ซองดอกไม้มากจ้ะ คือแบบ ตอกอะไรเนี่ยขอดมกลิ่นหน่อย
อ่ะ ดมก่อน
<laughs> กลิ่นมันก็เหมือนกึ่งกึ่งเหมือนผ้าใหม่อ่ะ ผ้าที่เหมือนแบบ
ตากตากเสร็จใหม่ๆแบบกลิ่นแดดหอมๆอะไรอย่างงี้ปะ
เออประมาณ feel นั้นนะเหมือนแบบยามเช้ามันมีกลิ่นแบบไอแดดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อแบบตื่นมาสดชื่นวันนี้อากาศดีอะไรอย่างงี้
ก็เลยแบบอธิบายไม่ถูกเลยคือกลิ่นตัวสุดท้ายเป็น Hygiene Extra Care So Relax ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น
อืม
Limited Edition ด้วยนะจ๊ะ Feel Good Series
ไอตัวเนี้ยแอบเห็นมานะว่าเขารีวิวกันเยอะนะตัวเนี้ยโซรีแลกอ่ะ
อืม
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าน้องแบบเป็น limited edition หรือเปล่าเอออ่าไหนลองดมกลิ่นน้องสิ
อาจจะมีส่วน ไหนลองกินซะ relax ไหม
อืม
หลับเลยไหม
ไม่เหมือนตัวอื่นเลย
อ๋อนึกว่า relax แล้วหลับเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อดมแล้วแบบเพิบไปเลยอย่างงี้เหรอ
เออหลับเลย relax อะไรอย่างงี้
กลิ่นน้องชัดกว่าตัวอื่นนะกลิ่นแบบฟุตฟุตเย็นเย็นหอมหอมแอบเปรี้ยวใช่ไหม
ก็ fruit อะ
ทำไมเอาจมูกไปอังขนาดนั้น <laughs> มันยังไม่ได้กลิ่นอีกเหรอ
มันรู้สึกแบบแบบ ก็กลิ่น fruit อะแต่มันเหมือนมีกลิ่นอะไรที่มันแบบ
ฟุตที่เขาไว้เป่า
อย่างนี้ใช่ไหมกับได้เหรอ <laughs> มันเหมือนแบบมีกลิ่นผลไม้แต่เหมือนจะมีกลิ่นน้ำหอมอะไร
อ่า อืม
แซงเข้าไปอีกนิดนึงให้มันรู้สึกเหมือนแบบ
หอมเย็นอะไรอย่างงี้เออฟุตตี้
เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย จะมีพัชนาเลยจ้ะทุกยี่ห้อให้มาลองซักกันนี่
อืม
เตรียมมาแล้ว
อ่า
นี
อ๋อก็คือเราจะลองซักกันเลยใช่ไหม
่ ใช่ว่ากลิ่นอันไหนอะมันจะติดทนมากกว่ากัน อันไหนจะหอมมากกว่ากัน
อืม
ก่อนที่เราจะไปซักผ้าสิคิดว่าแบบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่พี่เอามาเนี่ย
อืม
อันไหนเข้าอันดับหนึ่ง
อยากลองอันนี้
อ่ะลองอันนี้ใช่ไหมก็คือคิดว่าถ้า
เอออยากลองอันนี้ เพราะว่าที่แรกอะดมไปครั้งแรกอะรู้สึกว่าไม่ได้ชอบเพราะว่ามันแบบอึกอย่างที่บอกแต่ว่าพอดมอีกทีเมื่อกี้มันรู้สึกแบบมันมีกลิ่นแรกแล้วก็มีกลิ่นที่สองอยู่ข้างในนี้อันเดียวกันน่ะนึกออกปะเออ
โอ้ดูน่าค้นหาอย่างเงี้ยหรอ
เออใช่มันมีแบบดมครั้งแรกกับพอมันแบบติดจมูกเข้าไปแล้วมันเป็นเปลี่ยนไปอีกกลิ่นนึงอะไรเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่ามันแบบพอซักออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วอีกอย่างคือนางบอกว่าช่วยลดกลิ่นอับ
อุ้ย
<laughs> ซึ่งมันถูกถูกต้องกับหนูมากเพราะว่า
เผื่อรักแร้เปียก
หนูเป็นคนอับอับ <laughs> เออ
เผื่อรักแร้เปียกอะไรอย่างงี้
แบบเผื่อจักเปียกเอ้ยแบบมันยังพอถูมาเอ้ยกลิ่นมันยังกระจายอยู่ไหมอะไรอย่างนี้เออ
ส่วนตัวพี่พี่ชอบอันนี้ เพราะว่าแพ็กเกจมันน่าใช้
อืมเป็นสายออร์แกนิกอะไรอย่างนี้ปะ
แล้วก็เขาบอก เออมันเป็นแบบออร์แกนิกแล้วเหมือนกลิ่นแบบหอม อ่า ชาขาวใช่แล้วมันดูแบบละมุนมันดูน่าใช
หอมอ่อนๆอื้ มอ่ะซักเรียบร้อยแล้วนะคะหอมอ่ะอืม
อันนี้คือกลิ่นดาวนี่สีฟ้า
อันนี้ตัวแรกใช่ดาวนี่สีฟ้าอืมดมกลิ่นดาวนี่เหมือนเดิมเลยเหมือนที่เคยแบบที่เราใช้ชอบเหมือนเดิม
แต่กลิ่นเหมือนตอนที่ดมไอ้นี่เลยนะ ดมน้ำมันอะ
ใช่กลิ่นไม่เปลี่ยนยังหอมแล้วก็ติดผ้า
หอมหอมนาน น่าจะหอมนานไหม
นุ่มไหมผ้านุ่มขึ้นไหม
เป็น feel เหมือนก็ได้นะนุ่มขึ้นอยู่
มันทำให้ดูแบบผ้ามันนุ่มฟูขึ้นเนาะดาวนี่ตัวนี้เคยใช้นะแต่ว่าจำกลิ่นไม่ได้แล้ว
ทำไมทำได้งั้นน่ะ
มันไม่ มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนกลิ่นมันจางจากตอนที่ดมน้ำไอเนี่ย
ใช่ไหม
ทั้งที่ว่าไอเนี่ยมันเข้มข้นกว่าสีฟ้านะ
ใช่ ตัวนี้มันเป็นแบบเพิ่มน้ำหอมใช่ไหม
ใช่เพิ่มน้ำหอม น้ำหอมไปไหน
ไม่มี ไม่ได้กลิ่น ไม่ได้กลิ่น ไม่ได้กลิ่นไอตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มเท่าไหร่เลยอะอ่ะ ตัวต่อไป คอมฟอร์ต
ลิลลี่ไหมจ๊ะ
กลิ่นมันเหมือนอะไรหรือว่ากลิ่นมันเหมือนแบบ
โอ้ยแต่คือหอม อันนี้ชอบหวานหวานดอกลิลลี่
หรอ
ชอบชอบมามา
อ่ะ ตัวต่อไป
อ่ะให้ดมก่อน อันนี้เขาบอก สาม ดี ผ้าสดชื่นใช่ไหมคะ ตอนที่เขาเคลมมา
แอบขยี้นะ แบบว่าอยากรู้ว่าแบบกลิ่นน้ำหอมอ่ะ
มัน
มันจะกระจายออกมาไหม
อืม
กลิ่นหอมนะ หอมเหมือนแป้งเด็ก หอมแบบ หอมอ่อนๆ ละมุนละมุนอ่ะ ได้อยู่
กลิ่นคล้ายเหมือนตอนที่ดมน้ำอันเนี้ย แต่เหมือนแป้งเด็กจริงเหมือนที่สีว่า
อืม มาตัวต่อไป ตัวนี้เป็น เอ่อ หนึ่งในดวงใจของพี่แพรนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นสาวออร์แกนิก
อุ้ยอันเนี้ยชอบ
อืมอืม
หอมเหรอ
อืม กลิ่นนี้คือแบบ
รู้สึกว่าผ้าแบบนุ่มๆบ้างไหมอ่ะ
ใช่ อันนี้ อันนี้รู้สึกว่ากลิ่นแบบชัดขึ้น ขึ้นมาเลยอะ เหมือนกลิ่นตอนที่ดมน้ำยาปรับผ้านุ่มอะ ซักออกมาแล้วกลิ่นก็ยังคง
อืม
คงติดผ้าอยู่ พอดมเสร็จอะรู้เลยว่ากลิ่นมันยังติดผ้าเหมือนตอนที่เราดมครั้งแรกอยู่ แต่แบบสองตัวเนี้ยกลิ่นไม่ค่อยติดผ้าเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นตัวที่หนูเลือกว่าหนูชอบกลิ่นนี้
ที่
อืม ก็ยังชอบอยู่ มัน มันหอมเหมือนน้ำหอม fruit fruit แบบ fruity แบบ mix berry
สาวเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อืม หอมหวานๆอะ
อืมแต่ก็อย่างที่บอกอันนี้กลิ่นเหมือนเบอร์รี่
กลิ่นมันติด ติด ติดทนผ้า ติดผ้าอยู่นะตัวเนี้ย
กลิ่นแบบกับตอนที่ดมน้ำยากับที่ว่าตอนซักเสร็จแล้วอ่ะกลิ่นเดียวกันเลยแบบกลิ่นแบบชัดมากอันเนี้ย
อืม ใช่ ตัวเนี้ยกลิ่นชัด แบบดมครั้งแรกแล้ว เออ ใช่ กลิ่น
ต่อไปจากไฮยีนอะกลิ่นแบบหอมทุกตัวเลยตอนเนี้ย
ไฮยีนตัวนี้ก็กลิ่นชัด กลิ่นผ้าใหม่อ่ะ เหมือนที่เขาบอกว่าตื่นมาแล้วแบบ
รู้สึกเหมือนผ้าใหม่กลิ่นแดดอ่อนๆอย่างเงี้ยหรอ
เออผ้าใหม่อ่ะใช่ใช่ กลิ่นผ้าใหม่อ่ะ
เออเออ
ใช่ไหม พอซักผ้าเสร็จแล้วรู้สึกแบบกลิ่นแดดอ่ะ พอเราได้ดมแบบ
เอ้ยเขามีกลิ่นไอ้นี่ด้วยนะเหมือนกลิ่นเหมือนดอกไม้ไอ้ดอกอะไรทุ่งอะไรเขานะ
อ่ะ ยังไม่จบค่ะอี
<laughs> ทุ่งดามัสโรสจากยุโรป
อ่ะ ดามัสดามัสโรส อ่ะ
อันนี้หอมอันนี้หอม
เออ อันนี้หอม อันนี้กลิ่นแบบสดชื่น
อ่ะ
แต่ตัวต่อไป
กลิ่นที่เขายอดฮิตในรีวิว
เขารีวิวกันเยอะว่ากลิ่นนี้
อ่ะให้ลองก่อน
<laughs> อยากจะบอกว่าแอบได้กลิ่นตั้งแต่แบบ
ตอนซักก็เหรอเป็นยังไงอ่ะทำไมทำไมมันแบบเขาบอกว่า so relax เลยนะ
สำหรับคนที่ชอบความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผลไม้รสเปรี้ยวเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจะแบบมาแนะนำว่าที่เราทั้งหมดอ่ะมันมีกลิ่นที่แบบเราจัดกันมาสามกลุ่มว่ากลุ่มที่เป็นพวกดอกไม้ผลไม้ fruity สะอาดที่เหมาะสำหรับแบบผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรบ้างถ้าเป็นตัวที่เป็นดอกไม้อ่ะแนะนำเป็นตัวนี้เลยไฮยีน
อืม แบบ ใช่เหรอ
ใช่ไฮยิง
ทำไมหนูคิดว่าอันนั้นมันต้องเป็นกลิ่นสะอาดวะ
อ่ะ ก็ถึงบอกว่ามันเป็นอ่ะนะมันเป็นเหมือนกลิ่นดอกไม้อ่อนๆ
มันเป็น
ยาเถียงทุ่งเดมัสโรสจากยุโรปของพี่
สำหรับหนูอะหนูคิดว่าเนี้ยมันเป็นกลิ่นสะอาดสะอาดอะกลิ่นแบบ กลิ่นสะอาดผ้าเด็กอะ ถ้าเป็นพวก fruity อะแนะนำตัวนี้กับตัวนี้
อันนี้ได้
ใช่ อันนี้คือ fruit เลย
เปรี้ยวเลย แล้วก็ที่เป็นผ้าเด็กก็คืออันนี้
ตัวนี้ใช่
อุ้ยใจตรงกันจ้า
มันมีความแบบออร์แกนิกสะอาดสะอาดกลิ่นหอมหอมสะอาดสะอาดอะไรประมาณนี้
แล้วก็
ตัวนี้ก็ได้
ใช่ตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนี้ก็คือแบบเป็นแบบความสะอาดผ้าเด็กอะไรนานาในแก๊ปแก๊ปฟูด fruity
แก๊ปฟูดแก๊ปฟูดฟุตตี้
อ่าใช่ อันนี้ก็จะเป็น
อ่า ดอกไม้ อันดอกไม้จะมีสามตัวที่เข้ารอบนะจ๊ะ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบน้ำหอม
อันนี้ยัง
แต่อันนี้
ค้างคาใจอยู่
ใช่กลิ่นมันจางมากเลยแบบ
อืม กลิ่นมันออกนมนมนะ ตอนที่เราดมอะแต่พอซักออกมาแล้ว มันไม่ติดผ้า ใครเคยใช้อันไหนก็เม้นบอกเราบ้างนะคะ ว่าแบบอันนี้ดี อันนี้เราใช้เราใช้มาตลอดหรือว่าแบบ เออ เราไปลองใช้อันนี้แล้วมันมัน
หรือว่าแบบเอ้ยอันนี้มันมีสีอื่น
work
แล้วแบบรุ่นเดียวกัน
เออ
หอมเหมือนกัน
ใช่
อะไรอย่างนี้แนะนำมาได้
ใช่หรือว่ามีหรือว่ามียี่ห้ออะไรที่เราแบบไม่ไม่เคยเห็นในเซเว่นหรือว่า เอ้ย เราใช้มานานเลยนะอันเนี้ยแบบเป็นทั้งน้ำยาซักผ้าเป็นทั้งแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์กันเข้ามา หรือว่าเพื่อนๆคนไหนก็คือแบบลดกลิ่นอับแบบแนะนำสิมาหน่อยอันนี้ก็คือ
ส่วนตัว
ส่วนตัวนะคะ
ส่วนตัว
เอาไปแล้ววันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย